สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ เบิ่ง เบิ่งอากาศเบิ่งบรรยากาศนะคะเนี่ยมานั่งเอาบรรยากาศอยู่นำสวนหลังเฮือน มันเป็นอากาศดีหลายค่ะ อากาศ ดีขนาดเด้อค่ะแดดอุ่นๆ ลมก็ พัดเบาๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นแต่ว่าสดชื่น มาคันผู้ใดมีเวลาก็มาอันแฮงอยู่นำเอื้อยจักหน่อยค่ะ อันหม้อกาแฟก็อยู่นี่น่ะค่ะ เมื่อกี้มันกินไปแล้วเนาะค่ะเนาะจากนั้นเทื่อกันน่ะกินต่อเด้อค่ะ จิบจักหน่อยว่างั้นเด้อไปให้มันอุ่นๆ อัน เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อวันอากาศสดชื่นก็คือ มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ ผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาหายไวๆเนาะค่ะเนาะคันผู้เหลือมีเวลาก็มานั่งแฮงนำเอื้อยจักหน่อยค่ะ อะ กินกาแฟจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ จิบให้มันอุ่นๆ หญ้าก็มีน้ำหมอกอยู่เนาะค่ะเพราะมันเป็นอากาศเย็น ดอกไม้บางต้นก็ยังบานอยู่นะคะนำเฮือนเอ้ย แต่ว่าต้นไม้ส่วนมากก็สิออกสีออกโทนเหลืองนั่นล่ะค่ะ อีกว่าบ่กี่อัน บ่กี่อาทิตย์ก็ ร่วงเต็มสวนเนาะค่ะ มื้อนี้เอ้ยก็กวาดไปแล้วเด้อค่ะไปทิ่มถังขยะสีเขียวแล้ว จักสองสามมื้อก็น่ะกวาดเพิ่นอีกถ้าว่ามื้อหรือเพิ่นอันบ่มีฝนลงเนาะค่ะเนาะเป็นอากาศแห้งก็ กวาดไปทิ่มว่างั้นเด้อปะ บ่นำอันต้นไม้อัน หลังเฮือนก็ เบอพันร่วงหมดเนาะค่ะเนาะบัดนี้นกแล้วอัน ไปเอ็ดหังค่ะ ขนอัน ขน กิ่งไม้ไปเอ็ดหัง บักใหญ่ อันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมีแหงขนาดค่ะ ฮ่าชื่นใจ ความสุขเล็กๆน้อยๆก็ต้องทำเองนะคะเด้อบุญเพื่อมาเอ็ดเธอเด้อค่ะ <laughs> กินกาแฟไปน้อยนึงให้มันให้มันได้อุ่นๆนะเพราะว่าเป็นอากาศเย็น โอ้ยมีแหงขนาดชื่นใจขนาดเอ้ยตุ๊กตามักขนาดค่ะนี่อากาศแบบนี้ มีความสุขค่ะ ตามสไตล์เอ้ยนะจ๊ะเด้อ <laughs> เราก็ว่าเอ้ยตุ๊กตา เจ้าตามมองเอ็ดไปบ่ <laughs> ทำแล้วมีความสุขทำเลยค่ะ <laughs> ถ้าหาบ่ได้เพื่อเพื่อเดือดร้อนเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ มันก็เป็นความสุขอัน เล็กๆน้อยๆเด้อค่ะความสุขของแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามื้อเหลืออากาศ บ่ดีอากาศแบบเป็นสลึมสลัวบ่มีแดดเนาะค่ะเนาะฝนตกลิ้นก็เป็นอากาศเย็นเจี๊ยบ แม่นบ่ค่ะ ก็เป็นเฮาก็อยู่แต่นำเหนือเฮือนเนาะค่ะเนาะถ้าออกไปข้างนอกก็ ออกไปได้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็นั่งรถไปหรืออันมันจังบ่เปียกซิเนี่ยคันไปย่างก็มันแฉะก็ มันก็บ่ค่อยมีเผอเอ็ดเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็พากันอยู่เฮือน ถ้าว่ามื้อเหลืออากาศดีก็ จังได้ออกข้างนอก ย่างก็อันนี้ก็มื้อแบบนี้ก็อากาศที่ว่าสดชื่นเนาะค่ะเจ้านกเอ้ยก็ออกไปย่างเด้อค่ะออกกำลังกายเอ้ย แต่ว่าต้องซื้อเสื้อหนาอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราไปย่างไกลว่างั้นเด้อปะ แล้วก็ กลับมาก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้นำเฮือนเนาะค่ะเนาะมันก็มีเรื่องเอ็ดเยอะแยะ งานบ้านเอ้ยก็เพียบ แต่ว่าก็ค่อยๆทำไปค่ะบ่ได้หักโหม ถ้ามีเวลาอยากทำก็ทำเนาะค่ะเนาะถ้าทำแล้วมันเออ มื้อนี้เอาไว้ก่อนก็ บางทีก็ตั้งใจว่าน่ะทำก็บ่ได้ทำก็มีค่ะก็คือการรีดผ้ามื้อนี้ว่าน่ะรีดผ้า ก็เลื่อนออกไปเนาะค่ะเนาะก็บางทีก็ เข้ามาเป็นย่างเข้ามาอันกลับมาเนาะเอ้ยอาจสิทำก็ได้แต่ว่าถ้าว่าเอ้ยว่าเออเอ้ยบ่ทำเอ้ยก็เป็น เทื่อต่อไปว่างั้นเถอะปะเพราะมันเป็นงานบ้านแล้วมันก็บ่ได้เยอะค่ะเพราะว่ามัน ทำให้ตัวเองอันได้อัน เอ็ดหั้นเอ็ดนี้สินะคะมีอัน การอันมูฟร่างกายเนาะค่ะเนาะให้มัน ให้มันเคลื่อนไหวว่างั้นเถอะปะ อ่ะ คุยกันแล้วเนาะค่ะเนาะกาแฟก็หมดแล้วเอ้า นึกว่าแต่คนนั้น มาอัน นึกว่าแต่คนมานะคะมันเสียงอัน จักเสียงนกจักเสียงทะลือเนาะค่ะเนาะบางเทื่อมันเห็นมัน บ่มีเพิ่นมาดอกค่ะเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นมา มื้อวันก่อนเออสองมื้อก่อนเพิ่นเพิ่นมาอั่น เก็บค่าอั่นล้างกระจกหั้นน่ะค่ะ เอ้ยเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเพิ่นบ่ได้เห็นเพราะเอ้ยเอ็ดสงสัยเออบ่อยู่เพิ่นเลยเอาอันตะลือมาอัน เอาบัตร <laughs> เอาบัตรมาหยอดไว้แล้วบางทีเพิ่นอาจสิกลับมาอันเก็บ แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิกดออดดอกค่ะถ้าว่าบ่เห็นเอ้ยเพิ่นก็กดออดว่างั้นน่ะปะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะก็ไปจ่ายเทื่อหน้าว่างั้นเถอะอะแฮ่งคุยให้ฟังก็ตามอันสไตล์เอ้ยเด้อค่ะเด้ออันนี้มันเป็นวิถีชีวิตธรรมดาเนาะค่ะเนาะแม่บ้าน เอ็ดหั้นเอ็ดนี้เสียค่ะอันเตอผ่านแวบเข้ามาเอ้ยก็เล่าให้ฟังที่มันเข้ามานำมันช่วงเวลาที่นั่งอันอัดคลิปเนาะค่ะเนาะถ้ามันหมดไปแล้วเราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะที่มาอัน แฮงนำเอ้ยเนาะค่ะเนาะกับมื้ออากาศดีอากาศดีนะคะเบิ่งดูค่ะแดดออก สดชื่น มีความสุขค่ะตามสไตล์อันเอ้ย Tutaphafan ก็เฮออันเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ